สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์ค่ะ กับหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เราจะนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมหลังปิดตลาดภาคเช้าเป็นประจำนะคะ วันนี้เราพบกันในวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับดิฉันอนุภาสิริรวงรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ตลาดหุ้นไทยในภาคเช้าที่ผ่านมาดัชนีตลาดนะคะ ปิดอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดศูนย์สี่ จุด เพิ่มขึ้น สิบจุดหนึ่งแปด จุด หรือคิดเป็น ศูนย์จุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าจุดศูนย์สอง ล้านบาทค่ะ ส่วนรายการหุ้นร้อนหุ้นไซต์วันนี้นะคะ ขอนำเสนอหุ้นบริษัทโอสถสภาจำกัดมหาชน หรือว่าหุ้น OSP นั่นเองค่ะ ราคาหุ้น OSP นะคะ ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นในภาคเช้าที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งก็สอดคล้องนะคะกับบทวิเคราะห์หลักทรัพย์นะคะ หลายโบรกที่มีมุมมองต่อ OSP ในเชิงบวกค่ะ พร้อมได้มีการปรับเพิ่มคำแนะนำเป็นซื้อด้วย ทั้งนี้บริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์ประเทศไทยนะคะ ก็ได้ออกบทวิเคราะห์ค่ะ โดยเปิดเผยว่าปรับเพิ่มคำแนะนำหุ้น OSP เป็นซื้อ จากปัจจัยด้านมูลค่าหุ้นหรือ valuation น่าสนใจ ซื้อขายที่ พี อี ปี หกแปด ที่ สิบสี่ เท่า ซึ่งต่ำกว่าค่าเฉลี่ยย้อนหลัง ห้า ปีถึง หนึ่งจุดเจ็ดห้า เอส ดี ค่ะ และผลตอบแทนเงินปันผลปี หกแปด ราว แปดเปอร์เซ็นต์ แม้ยังคงมีมุมมองเชิงลบต่อตลาดเครื่องดื่มชูกำลังในประเทศไทยจากการแข่งขันที่ยังรุนแรง แต่มองว่าการที่ OSP สามารถกลับมาชิงส่วนแบ่งการตลาดได้ ถือว่าเป็นสัญญาณเชิงบวก ว่าผ่านจุดต่ำสุดไปแล้ว จึงปรับเพิ่มประมาณการกำไรหลักต่อหุ้นปี หกแปดถึงหกเก้า ขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ และปรับราคาเป้าหมายขึ้นเป็น สิบแปดจุดเจ็ดศูนย์ บาท อิง พี อี ปี หกแปด ที่ สิบเจ็ด เท่า หรือต่ำกว่าค่าเฉลี่ย หนึ่งจุดห้า เอส ดี เพื่อสะท้อนแนวโน้มอัตรากำไรขั้นต้นที่ดีขึ้นค่ะ พร้อมกันนี้นะคะ คาดว่ากำไรสุทธิของ OSP ในไตรมาส หนึ่งทับหกแปด จะอยู่ที่ระดับ หนึ่งจุดสองห้า พันล้านบาทค่ะ เติบโต ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year หรือช่วงเดียวกันปีก่อน และเติบโต หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Q on Q หรือไตรมาสก่อนหน้าค่ะ หากไม่รวมกำไรพิเศษจากการขายกิจการในเมียนมาราว สองร้อยห้าสิบ ล้านบาท กำไรหลักจะอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาท เติบโต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ year on year และ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ Q on Q ซึ่งได้รับแรงหนุนจากอัตรากำไรขั้นต้นที่ดีขึ้น ขณะที่คาดว่ารายได้ลดลง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year มาจากยอดขายเครื่องดื่มในประเทศที่ลดลง แต่คาดว่าจะชดเชยได้บางส่วนจากยอดขายต่างประเทศ และกลุ่มผลิตภัณฑ์ดูแลส่วนบุคคล รายได้ในไตรมาสนี้น่าจะเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q ตามฤดูกาลของธุรกิจต่างประเทศ โดย จี พี เอ็ม หรือ Gross Profit Margin น่าจะทำสถิติสูงสุดที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เทียบกับ สามสิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาส หนึ่งทับหกเจ็ด และ สามสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาส สี่ทับหกเจ็ด จากสัดส่วนยอดขายต่างประเทศและผลิตภัณฑ์ดูแลส่วนบุคคลที่เพิ่มขึ้น ขณะที่อัตราภาษีในไตรมาสนี้คาดว่าจะต่ำอยู่ที่ เก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ จากการที่กำไรจากเมียนมาเพิ่มขึ้น คาดว่ากำไรในไตรมาส หนึ่งทับหกแปด จะเป็นไตรมาสที่ดีที่สุด ส่วนไตรมาส สอง อาจจะชะลอตัวลงตามฤดูกาล แต่ยังมีโอกาสบวกจากการขยายส่วนแบ่งตลาดค่ะ ขณะที่บริษัทหลักทรัพย์ Liberator นะคะ ก็ระบุในบทวิเคราะห์หลักทรัพย์วันนี้ค่ะ คาดว่าไตรมาส หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของ OSP นะคะ จะมีกำไรสุทธิอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่ ล้านบาท เติบโต สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนหรือ Year on Year ค่ะ และ หนึ่งร้อยสิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้าหรือ Q on Q จากอัตรากำไรที่ดีขึ้นและค่าใช้จ่ายหด แนวโน้มผลการดำเนินไตรมาส หนึ่งทับสองพันยี่สิบห้า คาดว่าจะกลับมาเติบโตได้โดดเด่นทั้ง Year on Year และ Q on Q หลักๆมาจากยอดขายในต่างประเทศ และกลุ่มของใช้ส่วนบุคคลที่เติบโต ขณะที่ค่าใช้จ่ายลดลงและอัตราภาษีจ่ายลดลงด้วย คาดยอดขายอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด ล้านบาท ลดลง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ Year on Year แต่บวก หกเปอร์เซ็นต์ Q on Q โดยกลุ่มเครื่องดื่มยอดขายหดตัว สี่เปอร์เซ็นต์ Year on Year จากตลาดในประเทศที่ลดลงมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ แต่หากตลาดต่างประเทศนำโดยเมียนมาขยายตัวถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Year on Year ส่วนกลุ่มของใช้ส่วนบุคคล ยอดขายบวก สิบเปอร์เซ็นต์ Year on Year แต่ในส่วนอื่นๆยอดขายหด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Year on Year หลังเลิกรับจ้างผลิตค่ะ บล. Liberator นะคะ แนะนำ buy หรือว่าซื้อนะคะ ราคาเป้าหมายประเมินอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด บาทค่ะ ปิดท้ายที่ที่บริษัทหลักทรัพย์ทิสโก้นะคะ ก็คาดการกำไรหลักไตรมาสที่ หนึ่งทับสองพันหกสิบแปด หรือว่าปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ ไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้า ล้านบาท เพิ่มขึ้น สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ Year on Year เติบโต หนึ่งร้อยสิบสามเปอร์เซ็นต์ Q on Q โดยหากไม่รวมรายการพิเศษจากการขายธุรกิจขวดแก้วในเมียนมาจำนวน สองร้อยห้าสิบ ล้านบาท กำไรหลักจะอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบเก้า ล้านบาท เติบโต สิบหกเปอร์เซ็นต์ Year on Year และเติบโต ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ Q on Q โดยรายได้รวมลดลง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ Year on Year แต่เพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ Q on Q มาจาก หนึ่ง กลุ่มเครื่องดื่มในประเทศลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ Year on Year ค่ะ โดย Energy Drink ลดลงจากการปรับสต็อกสินค้าราคา สิบสอง บาทลดลง และเริ่มออกสินค้าราคา สิบ บาท ส่วนแบ่งการตลาดลดลงเล็กน้อย ยี่สิบ บี พี เอส อยู่ที่ สี่สิบสี่จุดแปด จากไตรมาส สี่ทับสองพันยี่สิบสี่ อยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ Energy Drink ต่างประเทศที่เพิ่มขึ้นประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Year on Year โดยเฉพาะในเมียนมา เนื่องจากมีการปรับราคาขายตามค่าเงินในช่วงไตรมาส สอง ถึงไตรมาส สี่ ปี สองพัน ยี่สิบสี่ ในขณะที่ปริมาณการขายเพิ่มขึ้นหนึ่งหลักค่ะ สอง ธุรกิจ Personal Care เติบโต สิบเปอร์เซ็นต์ year on year จากการออกผลิตภัณฑ์สินค้าใหม่ในกลุ่ม Baby Mine ในการ collab กับ K-Bear ส่งผลยอดขายเติบโตเพิ่มขึ้น แต่ Q on Q ลดลงจากช่วง Low Seasonal ค่ะ สาม ธุรกิจ โอ อี เอ็ม รับจ้างผลิตสินค้า ขวดที่ลดลง ลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ year on year และ ห้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q จากการปิดโรงงานขวดแก้วก่อนหน้านั้น และการเน้นผลิตภัณฑ์ให้สินค้าตนเองมากขึ้น บล.ทิสโก้นะคะก็แนะนำซื้อค่ะสำหรับ OSP ราคาเป้าหมายประเมินอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์ค่ะ หุ้น OSP นะคะก็ปิดการซื้อขายในภาคเช้าที่ผ่านมา สิบห้าบาทแปดสิบสตางค์ค่ะ บวกไป หกสิบ สตางค์หรือคิดเป็น สามจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายนะคะอยู่ที่ สองร้อยห้าจุดเก้าแปด ล้านบาทค่ะ และนี่คือหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันในวันนี้ค่ะ หากคุณผู้ชมหรือว่านักลงทุนท่านใดต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติม ติดตามอ่านข่าวแบบเรียลไทม์ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE ดอท คอม นะคะ และยังสามารถติดตามได้ทาง Facebook Instagram X Line Square Telegram Threads TikTok และรับชมได้ทางช่อง YouTube Channel HOONINSIDE ค่ะ วันนี้รายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์หมดเวลาลงแล้ว พบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา สิบสี่นาฬิกาโดยประมาณค่ะ วันนี้ดิฉันขอตัวลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปก่อน สวัสดีค่ะ